เอาสวัสดีครับผมมอสนะครับอยู่ในเกม Valkyrie Connect นะ เรามาสร้าง ไอ ดี ใหม่เล่นกันสนุกสนุกเนาะ <laughs> แบบ ไอ ดี เดิมมันน่าเบื่อ มาสร้าง ไอ ดี ใหม่เล่นกันดีกว่านะ มาโอเคเริ่มเกม skip เลย ขอ skip รัวๆแล้วกันนะ ตอนนี้เพิ่งโหลดมาสดๆเลย มันก็จะโหลดข้อมูลนานๆหน่อยนะโหลดพวกตัวละครตัวละคร
永遠に私
นะ
準備はできてる。
อันนี้ก็ช่วงสอนอ่า ช่วงเริ่มเกม เรากดดูได้ไหม ไม่ได้ เลื่อนอะไรไม่ได้เลย ยาเกตเต็มแล้ว เราต้องใช้ อ่ะ กดไปเลย หนึ่งร้อย แรงมาก อ่ะ skill มา
覚悟してください。
โอ้ โหลด โอเค
やりました。
บวกพลัง โจมตีเวท เท่าไหร่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอเมื่อกี้เนี่ย มันจะเลือกสอนไหม โอนเนื้อเรื่อง อ๋อ ตั้งชื่อ โอเค เราตั้งชื่อก่อน ไอ ดี นี้เอา จี จี แล้วกันนะ ง่ายๆดี โอเค สกิป อ่า เลือกเพื่อน
頑張っちゃおう。
เราเพื่อนคนอื่นได้ไหม <laughs> กรอบม่วงเมื่อกี้อ่ะ จะได้จบง่ายๆ คูณ ปิด เออ ไม่ต้องปิดก็ได้ ตีไป ตี skill ปึ้ง หนึ่งพัน โอ้โห น่ารักมาก damage เริ่มเกมเนาะ เลเวลสี่ อ่ะ level up กดไป กดไป ไม่ อันนี้เป็น น่าจะเป็น bot หรือเปล่า อ่า สคริปต์ มันเลิกสอนได้ไหม ฉันเล่นเป็นแล้ว โอเค น่า น่าเล่นเกม ล็อกอิน หนึ่งร้อยเพชร แล้วก็ล็อกอิน คนเริ่มต้นไหม เออ จริงด้วย ล็อกอินคนเริ่มต้นได้ สามดาวเหรอ แล้วก็วันสุดท้ายได้ห้าดาวกับเพชรอีกมากมาย แล้วก็ล็อกอินครบรอบ ห้า ปีเนาะ สามสิบเหรียญ เอาไปแลกของ แล้วก็ล็อกอิน รูนเหรอ รูนแบบใหม่ โอเค เอ๊ะ เขาให้ทำอันเนี้ย เราต้องไปทำ รู้สึกให้สุ่มฟรีป่ะ อ่า เราจะเอาตัวไหนก็ได้ ไหนดูสิ ตัวนี้เรามีแล้วอะ หรือจะเอาซ้ำดีไหม มันก็ดีนะตัวเนี้ย อืม แต่ตัวนี้เรา เรายังไม่เคยเล่นเลยอะตัวเนี้ย เอาตัวนี้ดีกว่า เรายังไม่เคยเล่นเลยอะ ตัวนี้แล้วกัน ไอ้ตัวนี้เราก็ยังไม่มี อืม ตัวนี้ดีกว่า
大出血サービス、大出血サービス、
โอเค สุ่มไปเลย สุ่มจนกว่าจะได้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ
大出血サービス。
อ่า ได้เลยจ้ะ อ๋อ การันตีให้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
そうパリ。
โอเค ได้หกร้อยเพชร โอ้ หกร้อยเพชรเลยเหรอ อ๋อ มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนมาให้สิบครั้งอะ สิบครั้งฟรีๆเลยอะ รอบนี้ให้สาม สามครั้ง การันตีเลย ง่ายดีเนาะ โอเค ให้ทำอะไรเอ่ย อัพเลเวล โอเค อัพหนึ่งขั้นพอ โอเค ใส่อาวุธ อาวุธหนึ่งดาว กระกราก ก็ทำกรอบ อ่ะ อ่ะเป็นกรอบเขียวละ เรายังไม่ทำได้ไหมอ่ะ โอเค ได้
血の匂い。
อ่ะ
血に乾き踊るとちょっと酔っ払った。
อ๋อ อ่า ตัวใหม่
私のこと覚えててくれた？
โอเค
愛について考えていました。
กิจกรรม อโพคาลิปส์ บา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  ไหนให้เพชรเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น กับ รูบี้ ห้าพัน
修行したいの、私は。
โอเค แล้วก็อาวุธที่แถมให้อีกมากมายไก่กอง คนที่เพิ่งเล่นนะ สบายอะยุคนี้ ดูสิอาวุธแร่ๆทั้งนั้นเลยอะ
俺はやります。
ดูสิ อาวุธแร่ๆทั้งนั้น คนเล่นสมัยนี้โอ้
あんまり
สบาย ไม่เหมือนสมัยก่อน โอ้โห น้ำตาจะไหล
どうすれば争いをなくせるでしょう。
ไม่น่ามีอะไรไหม โอ้ เควสเริ่มต้น มันก็ยังมีอยู่เนาะ
兄さん。
อ่ะ เควสผ่านได้อีกตัวเนี้ย
そうだな。
โอเค เพชรรับให้หมด ห้าร้อย โอเค มีหมื่น ไหนๆก็มีหมื่นไหม
あんまりいたずらしちゃダメ。
มันให้สุ่มไหมอะ อยากรู้ โอเค มันให้สุ่มอยู่
私に逆らうと。
ไหนของฟรี เราสุ่มของฟรีก่อน
仲間には指一本
เพื่อแบบเกมมันจะอวยไง เราเพิ่งแบบสมัครมาเล่นนะ ขอได้ไหม มา
私に逆らうと。
ขอตัวดีๆ ขอตัวแร่ๆ ขอตัวแร่ๆ โอ้โห ได้ไหมเนี่ย โอ้ มันโหลด ตัวละคร
僕は君の助けになる。
ยังไม่เจอลุงนะ อ่า ลุงที่หนึ่ง โอ้ ไม่ได้ โอ้โห
見なかった？
เอ๊ะ ฟรีเอก เราสุ่มเอก ขอตัวแร่ๆได้ไหม แร่ๆ แร่ๆ ป้า ได้สองลูก
君のため。
โอเค
私が痛みを背負いましょう。
แทง อาวุธไฟ โอ้ย นี่อาวุธดีอยู่ ดีอยู่ ช่วงเริ่มเกมนะ นี่อยากได้ตัวเนี้ย เขาอยากได้ตัวเนี้ย โอ้โห หนึ่งลูก ขอข้ามเลยแล้วกันนะ เฮ้ย สุ่มได้อีก สุ่มได้อีก
仲間には指一本触れさせない。
ช่วงห้าปีแจกเยอะ โอ้โห แจกเยอะมันก็ไม่ต้องออก แบบนี้ก็ได้นะ ตัวแร่ๆไหมแร่ๆหน่อยไหมสามลูกสามลูก ลุ้นลุ้น หน่อย ออก หน่อยไหม
騒音を排除できるもの。力を
ฉันสมัครมาใหม่นะ เกมมันต้องอวยฉันสิ
金の爪を味わい。
โอ้โห อือหือ
力を合わせ終わらせましょう。
โอ้โหหมดแล้ว
この無益な戦いを。終わらせてあげる。
โอเค เราจะมาสุ่มอโพคาลิปส์ เราอยากได้ตัวนี้
痛くないから。
นี่ตัวนี้
私はこの剣に勝利を誓う。
ที่เหลือตัวอะไรดีอะ จริงๆอยากได้ตัวนี้
痛くないから。
อืม อันนี้แล้วกัน โอเค
私はこの剣に勝利を誓う。
ดูเลทนะ เรทออก ศูนย์จุด หนึ่งห้าเจ็ด เปอร์เซ็นต์
私はこの剣に勝利を誓う。
น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก ก็การันตีครั้งที่ สามสิบนะก็ หลายแสนเพชรน่ะ ใครอยากสุ่มก็สุ่ม เราเอาเท่าที่มีแล้วกันเนาะ
私はこの剣に勝利を誓う。
เราเป็นคนเริ่มต้นนะ อวยหน่อยไหม เห็นคนเริ่มต้นได้แบบตั้งเยอะตั้งแยะ มีประกาย โอ้โห ไม่มี แกงนี้มันเก่งอ่ะ แล้วมันก็ได้ยากด้วย เอื้อ เหรียญ เอาไว้แลกของเนาะ ของแถม ได้ยาก ที่จริงคนเริ่มต้นไม่แนะนำให้สุ่มอันนี้นะ โอ้โห อวยฉันหน่อยไหม เป็นคนเริ่มต้นนะ
今日のラッキー
โอ้ย
狼です。
ที่จริงคนเริ่มต้นน่ะต้องไปสุ่มอันนี้อ่ะ อันเนี้ยเนี่ย ออกมาเซ
私はこの剣に勝利を誓う。
เนี่ยคนเริ่มต้นเนี่ย ควรสุ่มอันเนี้ย
私を怒らせたら怖いんだから。
เนี่ยตัวนี้ ฮิวได้ ห้าดาวด้วยประเด็นมันได้ห้าดาวด้วย ตัวนี้ก็ด
わらわの命、この一撃にかけます。
ี ตัวนี้ก็มาแทงได้
これが貴殿の夜明け。
แล้วก็ตัวนี้ก็ดีเลยแหละตัวเนี้ย
判決は下った。汝の断罪を執行する。私を怒らせたら。
มาแทง
怖いんだから。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
わらわの命、この一撃にかけますわ。
โหลด ก็มีอาวุธเทพๆอยู่นะเนี่ย สามชิ้นเนี่ย อาวุธเทพ
これが貴殿の夜明け。
ที่เหลือก็ปะปลาย เปอร์เซ็นต์มันออกเยอะอยู่นะ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แหละ
判決は下った。何時のだ。
เรามีแล้วไง ไอดีหลักเรามีแล้วไง ก็เอาไอดีรองมันก็เออก็
私はこの剣に勝利を誓う。
นะ อยากได้อันเนี้ยมากกว่า โอเค สุ่มต่อ เดี๋ยวเหลือเพชรแล้วก็เอาไปสุ่มแล้วกัน มั้งนะ โอ้ย ออกให้หน่อยเถอะ นะ ขอร้องแหละ เอื้อ โอ้โห ออกหน่อยไหม ไม่ได้
私の助けが必要かい？
เพชรจะหมดแล้ว เพชรจะหมดแล้ว อือหือ
騒音を排除。
โอ้ ไม่เอาอาวุธ เอาตัวละคร ไม่อยากได้อาวุธนะ เนี่ยอาวุธ อาวุธดีนะ อยากได้ตัวละครมากกว่า อาวุธมาออกกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
私はこの剣に勝利を誓う。
ดูสิ ว่าครั้งต่อไปได้กล่อง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ กล่องตัวละคร มีอาวุธบอกไหม ไม่มีบอกด้วย
私はこの剣に勝利を誓う。
อ่ะสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ครั้งสุดท้าย
私私はこの剣に勝利を誓う。
เอื้อ ไม่ได้ อ่า ในกล่องมาละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาสออกตัวละคร อโพคาลิปส์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูกัน
私はこの剣に勝利を誓う。
ไปดูกัน <laughs> เราจะได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่ได้หรอก โอเค อ่ะ ตัวดังนี้มีโอกาสออกคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ถ้าเกลือมันก็จะได้อาวุธพวกนี้แหละ มา หนึ่ง สอง สาม อะพอกันลิด ไม่ออก โอ้โห เกลือมากเลย เค็มมากเลย อ่ะ ไปดูของแรกดิ ครบหรือยัง หนึ่งร้อยแต้มเนี่ย อ่า ครบยังเอ่ย ครบแล้ว มันต้องครบแล้วแหละ อ่ะ แลกมาหนึ่ง เออ อาวุธมัน เออ อ่ะ แลกมาก่อนละกัน ค่อยไปแลก อันที่เหลือที่หลัง โอเค นั่นแหละ ตัวแบกเรา เราไปตีอาวุธให้แบบเทพๆ โอเค สอนด้วย อ่ะ โอเค อ่ะ ยังไม่ ไม่เลิกสอนอีกเหรอ โอเค เลิกสอนหรือยัง มันสอนวิธีการขายไหม โอเค เลิกแล้ว เลเวลสิบห้า ค่อยไปทำ เออ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจัดแป๊บ โอเค โอ้ ไม่ต้องตีแล้วมั้ง แถมมาขนาดนั้นน่ะ โอ้ ไม่เหมือนสมัยก่อน
ムラッティ・プレデター。この程度の魔法陣。はっ。
อ่ะ
ムラッティ・プレデター。
อ่ะ ไหนๆก็มี สองพัน ละ ขอ ขอ ขอหน่อยเหอะ ขอไปสุ่ม
それが必要だ。
อันนี้ ของเริ่มต้นน่ะ นะ
私はこの剣に勝利を誓う。
ว่าเราจะได้แบบดวงดีมะ ได้ห้าดาวมาเชยชมมะ
私を怒らせたら怖いんだから。
อันนี้ก็ได้นะเนี่ย การันตี ครั้งที่ห้าป่ะ
楽しくなってきちゃった。
นี่ดูสิ มีตัวอะไรให้เลือก ได้ตัวเนี้ย เลือกสิ โอเค
この刃、貴様には何本に見えるか。
อืม อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน
ライカ、力を貸して。
เออ
ランタン解放、燃えちゃえ。
อ่ะ นี่แล้วกัน
この刃、貴様には何本に見えるか。
ก็ โอกาสออก โอ้โห
ライカ、
โอกาสออกต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลย
力を貸して。
ก็ครั้งที่ห้าการันตีนะ
ランタン解放、燃えちゃえ。
ครั้งที่แปดก็การันตีอาวุธหาดาว
この刃、
อ่ะ
貴様には何本に見えるか。
มาสุ่มแล้วกัน
わらわの命、この一撃にかけますわ。
ขอของดีได้ไหม ของดี ของดีอ่ะ
これが貴殿の夜明け。
คัมภีร์สีม่วงก็ได้นะ ปะ โอเค ได้เยอะอยู่ อันคำเยอะนี่มันจะได้ของดีหรือเปล่าเนี่ย อ่า คัมภีร์สีม่วง โอเค อาวุธ อาวุธ ตัวละครได้ไหม ตัวละครได้ไหม เอื้อ เอื้อ ตัวละครที่ไม่ ไม่แล โอเค ถือว่ามาเอาคัมภีร์แล้วกัน
私を怒らせたら怖いんだから。
อ่ะ ไหนๆคัมภีร์ ได้คัมภีร์มาแล้ว ผ่านด่านสักตาสองตาไหม
ミッドナイトユニコーン。
อ่ะ
僕は生意気だが
กลับม่วงทันที
少しはユニコーンに近づけたかな。
โอเค ใส่อาวุธด้วย เอื้อ เนี่ย มันมักเป็นนะ เรากดใส่อัตโนมัติ <laughs> มันจะหลุดน่ะ
強く勇敢で清らかな、
โอเค ใส่อาวุธใหม่
そういう存在になりたいんだ。
โอเค โอ้โห อาวุธเทพแชะ ไปผ่านด่านสักตาไหม ไหนลองดิ อัตโนมัติ จะหลุดไหมอะ โอเค ไม่หลุด ใส่ไปมั่วๆก่อนแล้วกัน โอเค ไป เดี๋ยวคูณออกไปด้วย สบายบอกเลย ปลาฉลาม โอ้ skill โอ้ skill ช่างแตกต่างกับตัวนี้เหลือเกิน นี่ตัวแจกฟรีนะเนี่ย ขนาดตัวแจกฟรีนะเนี่ย ยิงไปเลยลูก
当然の結果だと思うだろ。
เหลือสิบห้อง ได้มาหกร้อยเพชร โอเค อีกสักด่าน นี่โชว์เดียวไปเลย บอกเลยเก่ง บอกเลยเก่งอ่ะ ตัวเนี้ยตัวแจกด้วยนะ อ่ะ บัฟ ตีไหมลูก อ่ะ ยิง โอ้โห ยิงไปเลย ดูสิมันฮิวด้วยด้วย ฮิวตัวเองได้ด้วย มันฮิวเฉพาะตัวเองนะ ฮิวเพื่อนไม่ได้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแค่นี้แล้วกันเนาะ อ่า ขอไปเก็บเพชรก่อนแล้วกัน แล้วจะมาสุ่มใหม่ บอกเลย <laughs> ขอไปเก็บเพชรก่อน นะ บ๊ายบาย